ฟิน finfinland
ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวfinfinland นะคะฝ้าย New Folder จาก Garden Music ค่ะ จะมา เล่าถึงประสบการณ์ที่ฝ้ายได้ไปเที่ยวที่ที่หนึ่งแล้วฝ้ายประทับใจมากๆเลยนะคะ อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะ มันชื่อว่าบ้านกกกอดค่ะ อยู่ตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าแบบ สบายใจอะค่ะ รู้สึกว่าแบบเป็นอีกที่ที่หนึ่งที่ฝ้ายรู้สึกว่ามันน่าจะไปอีก เวลาที่เราเหนื่อยเราสามารถที่จะแบบไปชาร์จพลังตรงนั้นได้ฝ้ายประทับใจมากค่ะ กิจกรรมที่นู่นก็จริงๆแว็บแรกมาปุ๊บคิดว่าจะไม่มีอะไรทำพอมันจะเป็นเหมือนแบบบ้านเล็กๆเองนะคะเดินเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะเจอเป็นซุ้มที่เราพักอะค่ะจะเป็นเต็นท์มีทั้งแบบเต็นท์กับแบบบ้าน พอเดินเข้าไปเรื่อยๆ จะเจอสะพานที่ทำมาจากไม้ เดินเข้าไปอีกนิดนึงเราก็จะเจอคล้ายๆทะเลสาบ มองไปอีกฝั่งจะเห็นแบบเป็นภูเขา มีหมอก กิจกรรมที่นั่นก็มีพายเรือแคนู จริงๆก็ดื่มด่ำกับธรรมชาตินั่นแหละ คือแบบก็ไปเห็นธรรมชาติล้วนๆ อยากจะให้ทุกคนมาลองดูค่ะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็ ถ้าได้ลองไปสัมผัสฝ้ายว่ามันทุกคนจะต้องประทับใจเหมือนที่ฝ้ายประทับใจอะค่ะ เที่ยวเมืองไทยสุขใจจริงๆ ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองไปเที่ยวกันดูนะคะ ที่บ้านกกกอดจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง